ผมได้อาหารนกมานะครับ ที่ผมรีบไปหาอาหารให้มันเลยฮะเนี่ย นี่ตอน4 โมงเย็นก็รีบๆไปนะฮะเนี่ย รีบไปหาอาหารให้มัน อันนี้ก็เป็นอาหารลูกเจี๊ยบนะฮะพอดีว่าลุง ที่ร้านเจ้าของอาหารสัตว์นะฮะแนะนำว่า ลูกนกเขาชวานะฮะ ก็คือมันเป็นตัวเล็กแล้วก็มันยังเล็กอยู่ก็ต้องกินอะไรเล็กแต่ว่าลุงก็แนะนำว่าให้บดนะฮะบดนิดนึง แล้วก็ผสมน้ำนะฮะ อ่อนๆให้มันกินนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผม จะมาทำ บด แล้วก็เดี๋ยวมาบดแล้วก็ผสมน้ำนะฮะดู ครับผมแล้วก็จะทดลองให้มันกินดูนะครับ อันนี้ผมได้ถุงพลาสติกมานะฮะผมก็จะเอา ไอ้ ใส่นิดนึงนะฮะ ใส่ในนี้ ครับ ใส่ในนี้ นิดนึงนะเดี๋ยวผมจะบด ลวงเลย เพราะว่าผมว่าเม็ดมันยังใหญ่อยู่ ลวงอีกแล้ว โอเค ลวง เป็นอาหารลูกเจี๊ยบ อันนี้ผมทำแบบบ้านๆเลยนะ ผมทำแบบบ้านๆเลยฮะ ผมทุบเลย ทุบให้ละเอียดเลยฮะ น่าจะพอจะได้นะ น่าจะพอจะได้ ผมเอาน้ำมาใส่นิดนึงนะฮะที่ผมบดเมื่อกี้ แล้วผมก็ไปเอาน้ำมาใส่นะให้มันเหลวๆแล้วก็จากนั้นเนี่ยผมจะตัด ปากนะฮะปากเอากรรไกรตัดด้านนี้เป็นปากถุง พอตัดเสร็จก็จะเป็นแบบเป็นปากแล้วก็ เวลาเรียนธรรมชาติคือเดี๋ยว นกก็จะเข้ามาจิกด้านในนะฮะ เดี๋ยวคอยชมนะฮะเดี๋ยวคอยชมว่า ผมจะทดลองป้อนอาหารนกดูเป็นไง กำลังป้อนอาหารนกครับ ดูในคลิป กินนะลูกนะ ก็เลียนแบบธรรมชาตินะนกกระจิก นกเขาจะจิกข้างใน อันนี้ทดลองให้อาหาร เอาอาหารบดนะฮะ อาหารผงบด ทดลองดูว่ามันกินไหม มันกินนะฮะเนี่ย สบายเลยคราวนี้มันกินอาหาร มันจิกเป็นแล้ว ตอนแรกกลัวมันจิกไม่เป็นนะฮะ อันนี้มันจิกอาหารเป็นโอสบายผมแล้ว เดี๋ยวมันแข็งแรงสักหน่อยเดี๋ยวผมจะต้องปล่อยมัน ถ้ามันเริ่มบินได้จะต้องหากรงก่อน ให้มันหัดบิน โอ้โชคดีมากไอ้หนู ไม่รู้ตั้งชื่อไงครับเนี่ย สวัสดีครับ